คอมเมนต์ชาวลาว เมื่อแรงงานลาวคือตัวขับเคลื่อนประเทศลาว ไปทำงานในไทย แล้วส่งเงินกลับมาประเทศลาวจำนวนหลายล้านต่อปี รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานลาว และสวัสดิการสังคมของลาว ได้พูดในสภานะครับในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ได้กล่าวในที่ประชุมนะครับว่า ปัจจุบันมีแรงงานชาวลาวมาทำงานที่ไทยแบบถูกกฎหมายประมาณ 200,000 กว่าคนนะครับ และเช่นเดียวกับแรงงานแบบผิดกฎหมายนะครับประมาณ 200,000 กว่าคนเช่นกันนะครับ ซึ่งแรงงานเหล่านี้สร้างรายได้ไปประมาณ 52,110,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนเลยนะครับ ก็ประมาณ 625 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่มหาศาลเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งหลังจากข้อมูลนี้นะครับ ก็ได้มีคนลาวแล้วก็คนไทยนะครับ ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับ อย่างเช่นท่านนี้นะครับมาคอมเมนต์ว่า ถ้าไม่มีคนลาวมาขายแรงงานต่างชาติส่งเงินกลับบ้าน ป่านนี้ลาวล้มละลายไปโดนแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เจ้าหน้าที่รัฐก็หากินไถเงินกับแรงงานอีกที ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า ทีแรกออกมาด้อยค่าหาว่าขายชาติ ทั้งๆที่พวกเขาออกมาหาเงินเข้าประเทศลาว ไม่ได้ไปกู้แบบรัฐบาลลาวนะ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า เศรษฐกิจลาวหมุนเวียนอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าคนลาวที่โดนคนลาวด้วยกันด่าว่าเป็นคนขายชาติ และดูถูกดูแคลนว่าเป็นขี้ข้าเขา แล้วทุกวันนี้เป็นไงล่ะ แรงงานเหล่านั้นกลายเป็นคนที่ช่วยพยุงเศรษฐกิจของประเทศลาว ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า ไทยเจอวิกฤตรัฐบาลไทย วิ่งเต้นหางานต่างประเทศให้คนไทยไปขายแรงงาน และรัฐบาลไทยก็ไม่เคยด้อยค่าแรงงานคนไทยเลย มีเหตุมีภัยจัดส่งเครื่องบินไปรับกลับประเทศ ต่างจากลาวประชาชนเจอปัญหา กลับไม่สนใจดูแลแถมยังด่าซ้ำซ้ำเติมอีก อย่างเช่นเกิดโควิด-19 แรงงานลาวในมาเลเซีย ทางไทยก็เข้าช่วยเหลือ คนไทยเริ่มรู้นิสัยคนลาวมาเรื่อยๆ ขาดจริยธรรม คุณธรรม คอมเมนต์ต่อไปครับ เพิ่งรู้หรอครับว่าแรงงานลาวส่งเงินเข้าไปจุนเจือเศรษฐกิจในประเทศลาว ให้คนที่อยู่ภายในประเทศมีน้ำมันเติมรถ มีสินค้าต่างประเทศบริโภค ในขณะที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่า ข่าวล่าสุดเวียดนามไม่รับสินค้าที่ลาวส่งไป ขนาดบ้านพี่เมืองน้อง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รัฐก็จัดเก็บรายได้สำหรับคนทำงานต่างประเทศเพิ่มขึ้น แต่รัฐไม่หาทางช่วยประชาชนให้อยู่ดีกินดีขึ้น หวังพึ่งเงินจากแรงงานแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ ไม่ทำอะไรสักอย่างเราอย่างเดียวเจริญเถอะ และคนต่อมาบอกว่าสวัสดีครับผมเป็นคนหนึ่งที่ส่งเงินกลับลาวแต่ก็ยังมีคนลาวมาบอกว่ามาทำงานที่เมืองไทยเพื่อเนรคุณแผ่นดิน คอมเมนต์ต่อไปครับสภาโจ๊กลาวมีความรู้สึกช้ามากเมื่อก่อนใครพูดถึงไทยมาไทยถือว่าขายชาติตอนนี้เป็นฮีโร่ แนะนำคนไทยในสภาลาวเข้ามาฉีดยา ที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาหรือศรีธัญญาก็ได้รีบๆหน่อย เดี๋ยวโรคจะกำเริบจะเดินแก้ผ้าในสภากันหมด ก็ในสภาของลาวนะครับก็มีการพูดว่าแรงงานลาวเหล่านี้นะครับ ช่วยจุนเจือเศรษฐกิจของลาวนะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับแรงงานคือผู้ปิดทองหลังพระภาครัฐคือผู้ที่ทำบุญออกหน้า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าบ้าบอสนับสนุนให้คนหนีออกไปทำงานต่างประเทศแล้วกิจการในประเทศล่ะจะเอาแรงงานมาจากไหน คอมเมนต์ต่อไปครับต้องขอบคุณประเทศไทยที่ทำให้แรงงานลาวมีอาชีพมีเงินมีทองส่งเงินกลับประเทศ คอมเมนต์ต่อไปครับ ยินดีด้วยนะครับเงินตราต่างประเทศจะได้เข้ามาในประเทศมากๆสู้แรงงานลาวและท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าคนที่เมนว่า ไปทำงานต่างประเทศก็ดีส่วนหนึ่งแต่ไม่ดีตรงที่ไปเป็นลูกจ้างเขาอยากถามว่าถ้าทำงานอยู่ในลาวเขาจะได้เป็นผู้บริหารกันหรอ ในขณะที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่า รัฐบาลลาวก็มารีดไถกับแรงงานลาวอีกต่อหนึ่งส้มเซยส้มเซย คอมเมนต์ต่อไปครับเพิ่งรู้หรอครับว่า แรงงานลาวส่งเงินไปจุนเจือเศรษฐกิจประเทศลาว คอมเมนต์ต่อไปครับ มาเป็นล้านคนหลักแสนนั้นคงไม่ใช่หรอกเข้ามาแบบไม่ถูกกฎหมายหลายที่ก็มาขายลอตเตอรี่ตามวัดก็มีต่างด้าวขายไอติม คอมเมนต์ต่อไปครับ อยากให้ตม.ไทยทำแบบตม.เกาหลีเขาทำจริงผลักดันจริงจัง คอมเมนต์ต่อไปครับมากกว่าการขุดแร่เหล็กเสียอีก ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าเห็นจับทีไรไม่เห็นนายจ้างโดนคดีอะไรเลยนี่ก็เป็นหนึ่งในกระบวนการที่ทำให้แรงงานแบบผิดกฎหมายเติบโต คอมเมนต์ต่อมาครับ โดยที่ผู้นำไม่ต้องทำอะไรเลยภาระตกที่ประชาชนทุกอย่าง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคนลาวในต่างประเทศเช่นอเมริกาก็ส่งเงินมาหลายร้อยล้านดอลลาร์ทุกเดือน คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าอันนี้ก็เข้าใจครับไม่มีใครอยากจะเข้ามาทำงานแบบไม่ถูกกฎหมายหรอกถ้าพวกเขามีเงินอันนี้เนี่ยไม่ได้สนับสนุนคนทำผิดนะครับ แต่ถ้าเข้ามาแบบถูกกฎหมาย จะได้สวัสดิการเหมือนคนไทยนะครับ ในขณะที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่า คนไทยโดยเฉพาะคนอีสานถ้าคนลาว ไม่ทำอะไรที่เลวร้ายแท้ๆคนไทยเขาก็รับได้เพราะว่าคนอีสานเขามองลาวเหมือนพี่เหมือนน้องแม้กระทั่งตำรวจไทย เขาก็ไม่สนใจถ้าคนลาวไม่ทำความผิดร้ายแรงเขาก็เอาหูไปนาเอาตาไปได้นั่นแหละ และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ซึ่งท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ประชาชนไปขายแรงงาน หาเงินเข้าประเทศช่วยชาติ แต่ผู้นำพากันเผาสำนักงาน เอาเงินประกันมาแบ่งกันใช้ ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ชาวลาวนะครับกับประเด็นที่ผมได้กล่าวไปนะครับ เพื่อนๆนะครับมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ